บอกเลยมันจะค่อยสิเบิ่งงาม
โอ้เจ้าสิเลื่อนได้ออกก่อ
ผ้านี่เดี๋ยวมันบ่เข้า
โอ้พา
อืม
เลื่อพาออก
แม่น
มันจังสีงามเนาะ
แม่นต่อมัน
เฮ็ดเหมือนนี่ใส่งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สิประมาณหมื่นหนึ่งนี่แหละครับ
หมื่นหนึ่งเนาะอันนี้คือค่าของเนาะ
ครับ ครับผม
ค่าของ
ครับ
ก็สิประมาณหมื่นค่าสร้างเจ้าคิดเท่าไหร่
เขาจ้างบ่เคยเฮ็ดรับจ้างมีแต่เฮ็ดแต่เจ้าของนี่
เอาคันที่คันจะว่าคนจ้างไปแฟนเพจผมอยากให้ไปเฮ็ดให้นี่
จ้างติ
เออเอาในขอนแก่นเฮาเนี่ย
นี่คิดบ่เป็นเนาะบ่เคยไปรับจ้าง
บ่เคยไปรับจ้าง
เออบ่เคยไปรับจ้างเฮ็ดแนวจังซี่แต่มีแต่เฮ็ดอยู่ในหม้องเจ้าของเฮ็ดงาน
โอ้ อืมเฮ็ดอยู่จักมือยังสิแล้วนี่คันซ้ำนี่
โอ้ยเพิ่นอันนี้เฮ็ดอีหลีมันสองมือเด้นี่ต่อต่อต่อ
เฮ็ดอีหลีสองมือเจ้าเฮ็ดผู้เดียวแม่นบ่
แม่นต่อทางหน้ามันน่ะ
เออคันมีลูกมือนำจังซี่ก็ว่าไปเนาะ
แม่น
ก็คิดว่าออกแต่ว่าคันนี้คัน แต่ว่าของนี่หมื่นหนึ่ง
ครับประมาณนั้นล่ะ
ประมาณหมื่นเนาะ
ครับผม
มันก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเฮามันก็แป้นปีกมันก็หาเอาจังซี่ล่ะนี่
โอ้ยยัง คันคันผู้ใดมีไม้อยู่แล้วไม้อยู่ในบ้านอยู่แล้วมันก็มันก็บ่ได้ซื้อหลายนะคันมีไม้เก่า
เออ เออ เออแม่นมีแป้นปีกครับผมเท่าใดยาวเท่าใดนี่ เมตร
เมตรสิบห้าเซน
เมตรสิบห้า
อันนี้ สองเมตร
สองเมตร
สี่สิบ
สี่สิบซ้ำคนนอนได้อะเนาะ
ตีใส่ไม้อัดพี่น้อง
ตีใส่ไม่อัด
ไม้อัด เพราะว่า
เออ
ไม้อัดเฮามันสิเมตรเมตรยี่สิบ
อันไม่หยังขาวๆน่ะ
เนี่ย
บ่บ่บ่นี่เสานี่แหม
นี่แล้ว
ไม่เกษียณ <laughs> เออไม่เกษียณ
ไม้มันล้ม เพิ่นไม่อัน ไม่แก่บ่
โอ้ไม่แก่ไม่สแก
เออจะแก่
ไม่สแกหน้านะครับพี่น้องเฮาสแกกลังนะครับผม
มันล่มมันล่มไอ้อันนี้ไม่มันมันล่มมันล่มทั้งสองต้นล่ะแต่อันนี้มันแห้งอันนี้มันดิบ
เออ โอ้โอ้สุดยอดที่เลยพี่น้องเฮาเบิ่งดูดิ
ครับ ล่มอยู่แถวนี้เราก็เลยไปตัดออกมานี่
เออนี่เห็นว่าพี่น้องเฮาแต่ก่อนนี่ถ้าพี่น้องติดตามผมเบ้าก่อนเนอะผมเคยนำเสนอตอนแรกมันมีซ้ำนี่เด้
ครับ มีแต่เฮี้ยนน้อยๆ
นี่มีเฮียนน้อยๆนี่เอาไปมั่งคอกไก่มาเฮ็ดนะพี่น้องเฮา
ครับ ของคอไก่
เจ้าอีหยังปูวะพี่
เอาเออนี่
นี่
นี่ไม้ไผ่นี่
ไม้ไผ่นี่เนาะ
ครับไม้ไผ่ปู
เออไม้ไผ่ปูเด้อพี่น้อง
อันนี้ไม้ไผ่
เราก็เอาสนามมาเต็งมันหยังตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่เด้อ
เอาแมวเอามันอยู่ในในในโอ้ยล่ะโอ้ยพ่อขอโทษโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพ่อปิดกันนี่ล่ะโอ้ย
แมวดำตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่บัดนี้เอาออกมาเอาออกมา
โอ้ ย วายุไปใส่ล่ะ
แต่ว่าก็พ่อเจ้าของอยู่ได้เด้พี่น้องเฮาคนเลย
ไอ้ล่ะโอ้ยพ่อขอโทษพ่อขอโทษพ่อปิด
นกน้อยทำรังแต่พ่อตัวเด้อพี่น้องเด้อซ้ำเจ้าของอยู่ได้
โอ้ย เออพ่อขอโทษพ่อขอโทษ
ก็คือ
พ่อปิดละดีล่ะโอ้ยพ่อไม่เห็นนี่ล่ะ
เอาถามแน่คันเอาผู้สาวมาอยู่น้ำนี่อยู่กันจังไดนี่
มันบ่ได้แล้วมันน้อยแบบนี้เนาะ
เออเนาะแม่นว่าเพิ่นลักเฮ็ดอยู่ติเนาะ
บ่บ่นอนผู้เดียวก็เต็มแล้วก็แมว
เออนอนผู้เดียวก็เต็มแล้วเนาะอ๋อมีแมวม่านลูกอยู่ตัวหนึงเนี่ยพี่น้องเฮา
บ่บ่บ่บ้านทำหมันแล้วทำหมันแล้วแมวหลงแมวหลงมาอยู่น้ำ
กัดบ่เนี่ย กัดบ่ แมวหลวงมาอีหล่ามา บ้านพ่อก็เลี้ยงแมวคือกันล่ะลูกเอ
หลงมาอยู่น้ำในตัวเลยเลี้ยงเอา
อ เออเลี้ยงแมวคือกันอยู่เฮียนนะครับผม
อืมครับ
นี่เด้อพี่น้องแต่ก่อนมีสิแต่ว่าบัดนี้มางวดนี้เราเฮ็ดจังซี่ครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเฮ็ดชานออกมา
อันนี้อันนี้ว่าท่านตัดเพราะว่าสิว่าสิต่อมาอีกจักหน่อย
โอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้องเฮาเบิ่งดูบรรยากาศริมน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
เฮ็ดหมองจอดรถ ครับ
พุ่นล่ะ เออริมน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ พี่น้องเฮา
ว่าเป็นบรรยากาศหลักล้านอยู่
คันแม่นว่าให้จ้างไปเฮ็ดให้คิดค่าสร้างเท่าใด
ค่าสร้าง
ยังคิดว่าท่านออก
คือพระท่านออกว่าท่านไม่เคยไปรับจ้างครับ
เอา อ๋อเอาก็ว่าเป็นหยังพี่น้องเฮาจังคุยกันเนาะ
ครับ ครับ
เออจังว่าคุยกันจริงจังกันที่ให้ไปเฮ็ดให้นะครับพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าก็สุดยอดอีหลีพี่น้องเฮาคันมื้อนี้ผมมาอยู่น้ำเจ้าผมนอนนี่เด้อมื้อแลง
มัน นั่นนี่แล้วครับ
แต่ว่าผมสิบ่กิ่งตกติล่ะ
เอาก็พยายามจะกิ่งตัว
<laughs> โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องเฮา
<laughs> ขันควงแน่ก็ไม่รุนแล้ว
เออบ้าวงไอ้ฮักผมนี่แหละครับผมมื้อนี้มาเล่นน้ำกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปหาแนวมาแก้ม
ครับ
เออมันจังได้บรรยากาศตัวพี่น้องพุ่นบรรยากาศริมน้ำสุดยอดอีหลีพุ่นล่ะ
มัน
เฮ้ยสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเฮา
มันบ่ทันแล้วไปได้พี่น้องเดี๋ยวบัดมันแล้วผมสิแต่งงามๆให้ให้
เออ เออให้มันกันสาดฝนน้ำได้เออ
ก่อน ให้ก่อนฮักมาไทยอีกครั้งหนึง
เออนะครับ ผมสุดยอดเลยพี่น้องเฮา